ศึกษาดูงานกับมหาลัยของเรานะครับ ในงานทางมหาลัยบูรพาโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรเมธวิทยาสิ่งแวดล้อมนะครับ จะได้มากล่าวต้อนรับทุกๆท่านที่ได้มาศึกษาดูงานกับทางเราในวัน
ก็ขอกล่าว สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่มา แล้วก็ขอต้อนรับนะครับอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการมาศึกษาดูงานนะครับในงานสาธารณูปโภคนะครับของกองอาคารที่ของมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอกล่าวว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับทีมงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นะครับซึ่ง ทราบว่าเป็นงานสาธารณูปโภคเหมือนกันหรือเปล่าครับหรือว่าเป็น มี หลักๆแล้วเป็นงานอะไรบ้างครับที่มาในวันนี้ครับ
ไฟฟ้าปรับอากาศ
ไฟฟ้าปรับอากาศนะครับก็น่าจะตรงกับที่ ฝ่ายที่ต้อนรับในวันนี้ก็มีคุณวีรศักดิ์สมจังหวัดนะครับเป็นหัวหน้างานสาธารณูปโภคนะครับที่ดูแล มหาวิทยาลัย บูรพาทั้งหมดในเรื่องเหล่านี้นะครับก็จะมีงานไฟฟ้าประปา เครื่องปรับอากาศ ทั้งหมดในมหาวิทยาลัยท่านหนึ่งก็คือคุณมาลัย
สาธารณ
สาธานนท์นะครับก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอาคารคุณวัฒนานะครับคุณวัฒนานะครับก็จะดูแล ตึกนี้นะครับแล้วก็มีทีมงานนะครับ ที่ อยู่ในฝ่ายนะครับที่มาช่วยต้อนรับแล้วก็แนะนำนะคณะดูงานในวันนี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับวันนี้ก็คือ เราน่าจะมีการ ให้ทุกท่านนะครับได้ชมวีดิทัศน์นะครับ แล้วก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับงาน สาธารณูปโภคนะครับ โดยเฉพาะยิ่งนะฮะในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ คือมหาวิทยาลัยบูรพานะครับเราได้รับ มอบนโยบายนะครับจากกระทรวงพลังงานนะฮะ ให้ ช่วยรณรงค์เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานนะครับ มา 2-3 ปีงบประมาณแล้วนะฮะสิ่งที่เราได้ดำเนินการเนี่ยมันก็จะมีแผน หลายๆรูปแบบนะครับ ทั้งแผนดำเนินการ นะครับโครงการส่งเสริมนะครับ สนับสนุนนะฮะแล้วก็เป็น action plan ก็มีนะครับแต่สิ่งที่เราดำเนินการหลักๆเนี่ย ก็น่าในส่วนที่เริ่มมา2ปีงบประมาณเนี่ยก็คือในส่วนของ action plan เนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของโครงการรณรงค์ ประหยัดพลังงานนะฮะภายในมหาวิทยาลัยโดยการเอาง่ายๆเลยก็คือการปรับพฤติกรรมในเบื้องต้นนะฮะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการรณรงค์ให้ ปิดแอร์นะก่อน เลิกงานครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะฮะ เราก็ประกาศไปตามส่วนงานต่างๆอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้า นะครับทั่วทั้งมหาวิทยาลัยซึ่งเราได้รับ มอบ หลอดประหยัดพลังงานใช่ไหมครับนะจากกระทรวงพลังงานนะเป็นจำนวนกี่หมื่นหลอดนะฮะ 40,000 หลอดนะฮะแล้วก็ทยอยเปลี่ยน นะทุกส่วนงานในมหาวิทยาลัยนะฮะ เป็นหลอดทองนะครับประหยัดพลังงาน อีกอันหนึ่งที่เป็นโครงการส่งเสริมที่เราดำเนินการก็คือเราพยายามจะบูรณาการ นะครับ ศาสตร์ด้านอื่นๆมาช่วยด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ การใช้ สื่อสารสนเทศก็คือการประกวดหนังสั้น นะครับที่ ในปีนี้ ใช่ไหมครับอุ้ยในปีนี้เรามีการประกวดหนังสั้นนะครับเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานคือเราเน้นการมีส่วนร่วมนะครับ คือจริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักของการประหยัดพลังงานเนี่ยผมมองว่า ในส่วนของนโยบายของภาครัฐเองก็ดีหรือว่านโยบายของมหาลัยเองก็ดีเนี่ยนะครับเรามีนโยบายหลักอยู่แล้วนะแต่ว่าการจะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ได้เนี่ยผมและอย่างยั่งยืนด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าก็คือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นะครับร่วมกันในมหาวิทยาลัยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เน้นไปที่บุคลากรแล้วก็นิสิต นะครับเพื่อให้เกิดความมีส่วนร่วมโครงการส่งเสริมเราก็คือประกวดหนังสั้นนะจริงๆก่อนหน้านี้เรามีประกวดโปสเตอร์ สติกเกอร์ประหยัดพลังงานนะครับ นะแล้วก็ เชิญชวนให้ส่งเข้าประกวดแล้วก็มีการมอบเกียรติบัตรมีมอบเงินรางวัลให้นะครับแล้วก็ มี เรียนเชิญท่านอธิการบดีเป็นผู้มอบรางวัลนะฮะวันนี้ประกวดหนังสั้นก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะให้ดูตัวอย่างหนังสั้นนะฮะที่เรา ตัดสินแล้วนะครับสัก 2-3 เรื่องนะฮะตามสมควรแก่เวลานะครับนะเพื่อที่จะได้ให้ทุกท่านลองดูว่า ไอ้สิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยก็คือมุ่งหวังการมีส่วนร่วมและผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืนนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของกิจกรรมส่งเสริม ในส่วนของ Action Plan อื่นๆนะครับ เราก็มี ในเรื่องของการอบรมสัมมนา นะครับศึกษาดูงานนะครับซึ่งในปีงบนี้เดี๋ยวคงจะได้ดำเนินการต่อไปนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาต เมื่อกี้ผมแนะนำในเบื้องต้นเกี่ยวกับทีมงานของกองอาคารของเราแล้วครับคราวนี้ขอเรียนเชิญของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับไม่ทราบว่า
คุณอาจารย์ครับที่
ครับสวัสดีครับ
ให้การต้อนรับผมในนาม ของ เป็นหัวหน้างาน
ครับ
ระบบไฟฟ้าและปรับอากาศส่วนอาคารสถานที่
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้พบกับ พี่ทั้งสองท่าน
ครับ
แล้วก็ได้คุยกันเรื่องการสร้างเครือข่ายระหว่างงานกัน
ครับ
ก็ พอดีช่วงนี้จริงๆแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยว่าจะมาแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุเลย
เคอร์ฟิว
เลื่อนมาวันนี้ มาตอนเช้า ก็ถูกตรวจบ่อยแล้วก็รถติดนะออกตั้งแต่ตีสี่
ไม่เป็นไรครับ
เลย ส่วนของผมส่วนมากแล้วเนี่ยที่มาเนี่ยก็จะส่วนมากเป็นทั้งวิศวกรทั้งด้านช่าง
ครับ
จะทางด้านช่างมากกว่าแล้วก็ ที่ทำงานคล้ายๆกันก็คือเรื่องพวกเกี่ยวกับ การสร้างระบบ
ครับ
อุปกรณ์ภายในอาคารที่มีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์พลังงานนะฮะ
ครับครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้ง
<laughs> ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับได้ครับ
ครับครับ
ครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วในโอกาสต่อไปในภายภาคหน้าก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะขอถือโอกาสนะครับไปเยี่ยมชม ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีบ้างนะครับในโอกาสหน้านะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในอนาคตนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่มาให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้รู้จักแล้วก็พูดคุยกันต่อไปนะครับ
ก็มีของ ทำจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีฮะ ไม่ออกแบบด้วยรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเคสทุกคน
โอ้ เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับ
นะครับหนึ่งสองอีกรูปหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง อีกกล้องหนึ่งครับ